ได้ไปทำธุระ
โอ้
นั่งหมุนล้อแหละลงไปแป๊บนึง
มาแล้วครับแม็กเจ้า ชมพู แม็กเจ้าดีแม็กครับมาแล้ว
อ๋อทางนี้ล่ะ
อันนี้ของโชว์
ของโชว์ใช่ไหม
อันนี้ก็ทำสีใหม่ครับอย่างสวยอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่ากันสั่น กันสั่น
ทำไมไม่ซื้อมาใส่โทรศัพท์ล่ะ
เนี่ยว่าจะซื้ออยู่นะประมาณ300เนี่ย กันสั่น อันนี้
เอาไปใส่โทรศัพท์
อะแดปเตอร์เบรกอันนี้เอาซิลิโคนติด เนี่ยของพี่ชูเนี่ยกระเด็นหายอย่างไง
เป็นไม่ซิลิโคน
มีขายอยู่ ก็
คู่ละประมาณ400แค่นั้นแหละเนี่ยอันเนี้ย ถ้าซื้อใส่ใหม่นะแต่มันต้องถอดล้อใส่
ไม่แห้งเลย วิ่งไปกระเด็นหลุด
ไม่หลุดหรอก
เพราะมันยิงซิลิโคนเนี่ยไว้เฉย
มันยิงข้างในนี้แล้วก็ตรงนี้ อันนี้ก็ตัวโหลดครับโหลดหน้าเอ้ย ยกหน้าดิ แล้วก็โหลดยกพอๆกัน เหลือแค่ตั้งศูนย์ของล้อ ดูครับ ใส่แล้วจะอมไหม โอ้โห โอ้ยังอมอ่ะ อมเลยครับ เสร็จแล้วครับโอ้สวยเลยครับ มันจะเข้มกว่านี้นะ เข้มกว่านี้หน่อย แต่มันก็สวยดีนะ พอได้ครับ <coughs> มาดูตอนกลับว่าจะนิ่มไหม แต่มันจะแบบมันจะแตกต่างยังไงกับ ตอน สูงนะครับ
2020ใช่ไหมครับครับใหม่ไหม
ใหม่เลยครับ
ใหม่ ยางปีมาแล้ว
ว้าว ใส่ยางแล้ว
วันที่4 เดือน 3 4 เดือน 3
โอ้ โอ้แต่นี่ออฟมันก็ลึกอยู่นะครับ ลึกมากเลยอันนี้น่าจะล้อหลัง
ตรงนี้ออฟมันจะลึกกว่า
นั่นแหละออฟมันลึกเนาะครับ
ใช่ครับ แบบนี้สวย
ตัวนี้มันมีแบบไม่ออฟด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ออฟมันจะเป็น 8.5 มันจะเป็นประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ถ้าตัวนั้นมันก็ใส่ไปมันจะไม่ล้น
แต่มันต้องใส่อะแดปเตอร์ใช่ไหมครับ
อันไหนครับ
ถ้าแบบไม่ออฟมันจะเป็น5น็อตบอกหรือว่า
มันมีทั้ง5มีทั้ง6ครับแต่ถ้า6เดี๋ยวนี้มันจะเพิ่งทำออกมายังไม่นานมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ
ครับ
มันจะกว้างประมาณ8นิ้ว8นิ้วครึ่งไม่เกินนี้
แต่นี่มันจะ
เพราะพวกนี้มันยังเป็น9ครึ่ง10ครึ่งอยู่
ครับ
ถ้าแบบออฟ8.5น่าจะหน้าบ้านน่าจะเหลืออยู่นะพี่แต่แบบที่ว่าก้านมันออกมาหน่อย
ครับ
อันนี้ล้อหลังมันถ้าล้อหน้าจะประมาณนั้น
ครับ
ล้อหน้าก็จะประมาณนั้นแหละไม่เข้ากันนะ แต่สีตัวนี้จะเข้มกว่าเพราะมันเป็นงานคนละบริษัท ตัวนี้เป็นของ Emotion R
ดีอยู่นะดี
ตัวนี้จะดีกว่าตัวนั้น
ไม่ใช่งานจีนใช่ไหม
งาน Emotion R จริงๆ Emotion R เนี่ยจริงๆก็ถ้าพูดตรงๆก็จีนนั่นแหละพี่
ครับ
เพราะมันเป็นบริษัทที่นำเข้ามาเหมือนกัน แต่พวกนี้อาจจะเป็นเกรด A ไง
เกรดดี
คือเกรดจะดีกว่า
เกรดเอครับ ก็ยังไม่เทแต่ว่าเป็นเกรดเอ ยังกว้างอ่ะ
อันนี้มันลึกกว่านั้นบอกลึกกว่า
อันนั้นล้อหน้า
ฮะ
อันนี้ล้อหน้า
ล้อหลัง9.5บอก
อืม
ล้อหน้า8บอก
โอ้แต่มันกว้างมากเลย เนี่ย อันนี้ยังไม่กว้างเท่าอันนี้นะอันนี้กว้างกว่าครับ เติมลมเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวไม่เอาไปส่งเครื่องเก่าเลยนะ ให้ตัวไหน
โอ้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ เหลืออันเดียวแล้วใส่ยาง ไม่ทายแล้ว ไม่สูงหรอก พอดีอยู่ ล้นอยู่ อันนี้เติมลมเสร็จแล้วครับ
นี่ล้อหน้าเหรอ นี่ล้อหน้านะ
สวยเลย ดูครับตั้งศูนย์ครับฝั่งนี้ ต้องตั้งในรถไหมครับพี่
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ต้องตั้งใช่ไหมครับ
ตั้งศูนย์มันต่างหากเอา
นี่ครับ อมอยู่นะ ล้อหลังโอ้ ล้อหลังมันจะผมว่าล้อหลังอมมากเลยเนี่ยสวยเลยแต่ล้อหน้ามันก็ไม่ค่อยอมเท่าไหร่
นี่มันจะเต็มเลยเห็นไหมพอใส่ปั๊บมันอวบเลย ใส่ปั๊บมันเต็มเลย
แต่ล้อหลังมันดูอมกว่าหน้าอยู่แล้วครับ
ใช่ครับหลังอมกว่า
ข้างหน้ามันจะ
เพราะข้างหน้ามันเป็น245
นั่นแหละ
ข้างหลังเป็น285ข้างหน้าเป็น9ครึ่งข้างหลังเป็น4ครึ่งแต่ความแก้มมันก็รู้ตั้งแต่แรก
ได้อยู่นะ
สาเหตุที่ทำไมถึงไม่ใส่ยางเลยเพราะใส่ยางหน้ามันไม่เท่ากัน ข้างหลังมันไม่ถึง ถ้าหน้าเท่ากัน
ดีครับ
ก็คือหน้ามันจะแคบ
เจ้า เรียบร้อย <laughs> นี่ก็เลย ตุ้มระเบิด โอ้ล้อหลังอมมากเลยครับสวยเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอนะเอ้ย แต่
แต่ล้อหน้าไม่ค่อยอมครับเนี่ยเราจะให้ดู
ข้างหน้า
ล้อหน้าไม่ค่อยอมแต่ล้อหลังอ่ะ โอ้โหอมสวยเลยอ่ะ
เป็นพวกล้อบิด นั่นแหละ
โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับรอตั้งศูนย์ถ่วงล้อครับ